เดี๋ยวคนนี้พี่
เบิ่งเป็นวานป่ากินสวย น้ำเลิกบ่หัน วานห้าวบ่พ่อ
อ้าวเพราะว่าห้าวร่องมันทน
เอาห้าวลองดูมีป่าบ่
เดี๋ยวนี้เหรอ
ผิดอยู่
โอ้ยแต่บุกเลยย่าง
เอาที่บ่อนนั่นปลาซิวบ่เหรอหรือกุ้งเหรอ
น้อย
โอ้ยป่าขังไว้คักๆอ่ะ
โอ้ยปลานี่ วานปลาดุกวานปลาดุก
ปลาอีหยัง
โอ้ พอละพี่พอละ บาทเดียวนี่ละ
เดี๋ยวสิ
อืมบาทเดียว
ปลาอีหยังอะน่ะ
ปลายังว่าปลาเล่งหรือปลาได้พี่
สบาย
ปลาไข่ โอ้ถึงไหมลูกออกพี่
เรียกตัวน่ะ
โอ้หลายตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าตัว
โอ้วานห้าวก็ได้ตัวนี้
โอ้ปลาเลี้ยง ปลาไหนก็พี่ปลาไข่
มาสบาย
โอ้ปลาสวาย
โอ้ปลาสวายน้อยมันบ่ทันใหญ่
แหน้ำเด้าเนี่ยครับแหน้ำเด้าเนี่ย
<laughs> เอ้ย
ระวัง
ตุ๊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 
ออกนั่น
ลงยาก
เอาสั้น
บาทเดียวก็พอกินแล้วตัวนี้
ถังใส่
ปากแดงจุ้ยเว้ย
ถังใส่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถังมาใส่ปลา
วานปลาดุก โอ้ข้าห้าวแฮง
ปลาดุกบ่ได้มันง่ายดอกมันง่ายหลายตัวตัว
ตัวคือประมาณปลาดุกไงเนี่ย
จะรุ่นค่าสองดอก
เนี่ย
สองอันนี้ มันงุ้มบ่ได้ปลาดุก
ตาแพง วานปลาดุกด้วย เอาเอานี่ใส่คู่ตะกัน ปลาอีกบาทหนึง
ว่านปลาดุกบันลองห้ามถึงปลาดุก
อันนี้เพิ่นเดินปลาสวาย
ปลาสวาย
สวาย นั่นปลาขาวตัวหันโอปลาตอง
นี่ปลาตอง
สอง
รถ
ปลาตองปลาตองเก
ปลาตองยังเขาเอิ้นปลาตอง
คือปลากดเนาะ
โอ้ระวังได้ยัง
โอ้ยร้องนี่นะร้อง
ยังกระซับอยู่บ่ปลาเนี่ย
โอ้ยร้อง
ว้าย
โอ้ปานปลาดุกพุ่นบ่
อืม
คือว่าปานปลาดุกหรอก
อืม
โอ้ยครับผม
ก็บ่ปานปลาดุกดอกแต่ว่ามัน มันเป็นแขวเป็นแขวขึ้นแขวเรื่อยนี่
อืมหว่านปลากินสวยเพิ่นสิลาบปลากินสวยว่าซั่นว่า ระวังเด้อพุ่น กว่าสิปลดได้เนาะบัดเนี่ย อืมอืมอืม หากินปลาในสางหาง่ายตัวเนาะ
อืม
<laughs> มันก็บ่อึดเนาะพุ่นน่ะ
อืม
บ่อนจุ้ยๆอยู่
หักยังเนาะพี่
หักรถ
โอ้ย
ได้อั่นเกลือหัวอาหารอยู่บ่เนี่ยพ่อ
อืม อย่าคือมือเนี่ย
อืม
พอมันทองเอาพออยู่เนี่ย
อืม อืม
ห้องมีแตะไคร่ดิหันโอ้ยมีแตะมันดิหัน
มีแต่มัน
อืม
เออ
มีแต่มันรอยต่อยดินย่ายเอาถิ่มดิ
อืม
ย่ายขั้ว
มันมันน่ะ
เออ
มันก็
ถิ่มรูทีดีอยู่แล้ว
มันต้มตัว
มันก็สิทิ่มแหล้วเนาะไผสิกินมันมัน
มันปลา
อืม นี่แต่ยายไหมเด้อแล้วว่าเรามัก ตึ๊บนั่น หากินมันแท้ๆเว้ยตาแพงมือนี่
อืม
อืม
อู้นพุ่นน่ะ ปลาดุกยักษ์ปลาดุกอุย
งานบุดุกยัก
ตัวท่อแขนพุ่นบ่ ปลาดุกอะ
อืม
มาแข็งไปแล้ว
ปลาแกงจุ้ยวุ้ย ซื้อตัวน้อยๆมาปล่อยบ่เนี่ยพ่อ
อืมตัวละสามบาทก็
ปลาสวายน่ะ
อืม ตัวละสามบาท
ตัวละสามบาท มันกินปลาซิวบ่เนี่ย
หัวมันแล้ว มันบ่กินเขาบอก
อันบ่ยิบๆอยู่นี่มันปลาน้อยมันบ่เนี่ย
กินกินกิน กินแต่ปลาดุกอืมอันนี้มันปลาซิวดอก
โอ
กินแต่ปลาดุก้มันแล้วปลานี่มันกินตรงนี้
บ่มีแต่ปลาดุกบ่กินนั่น
ปลาดุกปลาดุกรัสเซียเนี่ยโอ้ยคักกว่านั้น
มันสิกิน มันสิกินปลาน้อยปลาหยังน่ะบ่
อืมปลาดุกรัสเซีย
อืม ปลาคอบ้านเฮาก็กินเด้อกินปลาน้อยนะ
ถ้าปลานี่ อืม แม่นบ่พอวันเฮากินกัน
เนี่ย อึบอึบ
ส่วนแต่ใส่เงี้ยปลาเข็งมันสิกินไป
อึบอึบอึบหักยังหักยัง
ใส่เงี้ย
อึบอึบ ฮะ โอ้ย โอ้ยนั่น ปลาอีสวายเด้ ปลาสวายซุ่มก็เฮ็ดสมมาวางขายให้เฮาน่ะเนาะปลาสวายน่ะ
อืมย่ายเห็ดสมแซ่บตัวนี้
เนี่ย
เราเห็ดแล้วเราก็มาปิ้ง เอาไปตองปิ้งหอมหินหินก็
อืม เนาะ
แต่ว่าเรามันมันมันถิ่มเบิด
อืม แม่นแม่น
ปลาดุกมันจะได้งอมหัวนี้
เว้ยงมโลด
โอ้ยไหว โนอยู่
น้ำก็มีอาบอยู่ตัว ว่านโชว์ดู ปลาดุกตัวใหญ่ส่ำใด
เฮ็ดจั่งได้กินละบาดเนาะ
ลาบตัว
นี่ไหม ปลานี่ไหมเทียบนี่กินอืม
ปลาสบาย
ต้มส้มบ่
ต้มสมกันเลยพี่
ผักติ้วเก็บมาอยู่ผักติ้ว
ต้มสมกับแจ่วกับตำหุ่งไปซั่นละใส่หัวขาอ่อนน่ะนะ
โอ้ยลืมบอกปิดเอาพุงตัวละว่า
ปิดแล้ว
มันเปลี่ยนมาแล้วเริ่มสมองฮี
แม่น
ตอนบ้านปิด
โอ้
น้ำปังเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะ
ปิดไปแล้ว <laughs>
โอ้กลางดัง
อ๋อมันห้องอดๆก็เป็นเนาะ คือหาตีนได้สนอก
ใช่ไหม มันถืออยู่กลางอยู่ในน้ำเอาลงเขาอ่ะ
อืม แต่โอ้ยหวานแซ่บหน่อยๆบ่เป็นตาถือดิ
อืมว่านว่ามันจะถือมันก็ปลาในสาเนาะล่ะครับ
อืม
<laughs> สามสิรีบไปใส่เนาะ
อืมสาหน่อยๆ
<laughs>
สาใหญ่ก็ยังสิว่าอยู่
อืม ตัวนั้นต้องหากันดอกเงินจะลดมัน
หักแล้ว
หักแล้ว
เขียงกับไฟลงมาพี่
ปล่อยรถปลาเค็ง ปล่อยลง
เขียง
ปลาบ้านเฮาดินี่
ปลาบ้านนะ
ปลาเค็งแม่บักใหญ่ คันยายหมายสิว่าอย่าปล่อยเอาไว้ก็เป็นป่นตัวอยู่ว่าดิ
เอาใช้ร่วมกันรถหายากอย่าไปบน
อืมๆใส่คู่เนี่ย
ไปปล่อยมัน ได้หรอก
ใครเหรอที่พี่
เออ
อุ้ยไม่เขียงเนี่ย
ไข่ต้นป่นแซ่บ มันออกบ่เนี่ยพ่อยามป่นเนาะน้ำรวดมาน้ำรวดมาเนี่ย มันออกบ่
มันก็สิออกเพราะว่าปลาเข็งบ่อยู่เด้
บ่
เขียงออกได้แล้ว
ปลานี่ออกบ่เนี่ยปลา
บ่
ปลาสบายน่ะ
อืม
โอ้
ไปเข็งปลาคอนี่บ่อยู่แล้ว
อืมบืนไปแต่แห้งๆก็บืนได้เนาะปลาเค็งน่ะ
ปลาดุกมันบ่อยู่
อืม
อยู่แต่ปลาดุกใหญ่ซุ่มนี่ล่ะบ่ไปใช้
ปลาดุกอุ่ยปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกนี่
ปลาดุกนาเฮามันบ่อยู่แล้วเนาะ
อืมปลาดุกหน้าเขาบ่อยู่แล้ว
มัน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 ตาเพียงแก้วชิ้นเราหาอยู่หากินมื้อนี่
มันอยู่แล้วมื้อนี่
คือหมานแต่หือ
มันได้ไปกินบ้านผู้ละโตสองโตนตัว
โตโตโตเอาหักหักเออนั่นวิธีวิธีปลดปลาออกจากแห
นี่แหละของปลาข้อไว้ได้หัก
อืม
<laughs> อันปลาคอก็บ่ได้หักแล้ว
ในย่านเนียงเพิ่น
ปลาคอบ่มีแม่นบ่เนี่ยพ่อ
นี่เนี่ยมัน
บ่
มีแต่ปลาดุกปลาดุกบ่ก่อน
อืม
ปลาคอบ่ได้ปล่อยปลาดุกมันปล่อยตั้งหลายปีแล้วเด้อ
เทิบอืม
เบิดละน้อง
เอาหวานไหมหวานอีกบาทนึง
ว่าหนูงมแล้วคนจะไปปลาดุก
เออหันก็งมหั่นละให้งม อืม บ้านป่าเก่งเว้ย เอาบัตรละห้าสิบบาทพอมื้อเนี่ย ค่าตึกป่า
ห้าสิบบาทก็ลงไปว่าแล้วคุ้มค่าเราเนี่ย
<laughs> ห้าสิบบาทห้าสิบบาท คุ้มค่าไตวาดจ้ะ บ้านป่าบ้านป่ากินสวย สาน้อยๆอ้อเจาะนี่ ปลาบ่มันเป็นบักพันพุ่นบ่เนี่ย ม่อนยุบๆอยู่พุ่น ด่างน้อยมาลองปลาซิวไปก้อยเนาะพ่อเนาะ
เที่ยวไปกี่หลายแต่ที่มันป่า
ก้อยปลาซิวว่า
มัน มันป่านี่กินวะ
ปลาดุกมันกินไอ้นี่
อืม
มันมีปลาดุกแม่นรถปลาดุกรัสเซียนำปลาน้อยคักที
อืม
ที่หลายป่านั้น
ปลาดุกรัสเซียมานำ
หาปลาค่ะหาปลากินสวยอีสานบ้านนาเฮา อยากไข่มดแดงก็ไปแง่เอาอยู่ในดอน <laughs> มานี่มื้อนี้ตาแพงเราอยากกินต้มปลานั่นแล้วสิมาหว่านปลา
บ้านปลา
เออหว่านปลากินสวย
สาไอ้เพื่อน
อืม
สาไอ้เพื่อน
<laughs> เอา เอา หว่านลงหม่องใดบาดเนี่ยเอาอย่าหว่านลงหม่องเก่าเด้อ
แกพี่แกท่านพี่
พี่พี่แกพี่เพียเพียเพีย มาพี่
ทีนี้สวบผู้ป่วยอยู่ในที่ สบายบ่คือว่าลุกบ่สบายดิ
พี่มาปลาดุกหม่องมิดมิดพี่ มาทางพี่บาดนี้ย่างมาพี่ มา เบิ่งวิธีอันนี้ผู้ชายหว่านแหมือนั่นมันผู้หญิงหว่านแห ผู้หญิงหว่านก็พอส่ำนั้นแล้วเนาะ อ่า เบิ่งเด้อบัด งมมาปลาดุกบัดเนี่ยปลาดุกอุยบัดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เนาะทีเนาะ
เอา เฮิบอุ้ยหว่านแหคือบ่มน ตา
วนแล้วมันสูง
โอ้ก็อย่าไปลงหมองมันสั้นคักไร
มันอยู่สูง
อ๋อสิบ่ตกบ่บัดเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตกลงกัน
หมา
<laughs> ขนาดอยู่ในสา สากับสาเลือกโพดเนาะโอ้หัวกันไดมีกับบ่ลง
มันไหนเก่าแล้วนะ
เอาบัดเนี่ย เสียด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 ตีนแห
ตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนกระตกบาดเนี่ยจะเป็นบรรยากาศดีให้ เอาก็เอา ตกแห้งๆได้กินอึ่งนะเด้อ
โอ้ได้กินแล้วเนี่ย
บ่มีหรอกแถวนี้
อืม
ตู้บุญนกก็เสียมาขายตัว
ใช่ ไปจับก็บ่ได้ ก่อยกันแม่นนอนเมาเหล้านอนหลับตัวเดียว
นี่บ่ถือตัวปลาบ่ค้ำเบิ่งน่ะ
โอ้ตักถือปลาอีหยังบุญนี่ก็ได้
<laughs>
ไอ้นั่นมันปลาสบายเด้พี่ดินแห้งเหลือเกิน
ตานี่งมตานี่งมตาบางนึงนี่ห้าวเนาะ
นะ โอ้ป่าสวายนะพี่
มาแล้วกูนั่นมาแล้ว
คู่ใด
ฮะ
กูคนงาม
ตะลวงบ่
เอาอีกวะเอาอีกบ่ปลาสวายนะ
เอา เอารถอันถืออะ
โอ้ เอาไปดิเฮีย เนี่ย
<laughs>
ตัวใหญ่
เออเอารถ
ตัวใหญ่ดินแห้งเลยพี่
อืม เอ๊ะเอ๊ะ อันกำขึ้นมาแล้วนี่วีขึ้นไปรถ
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยปลาสวายนะพี่
มันปลุกได้
บัว งมหาบ่รู้กันเนาะ
เอองมหาปลาดุกก่อน ตา
นี่ไหม
ฮะ
จับยัง
ปลาสวายมันตัวใหญ่บัดนั้นค่อยห้าวบึ๊บขึ้นรถบัดนั้น
อันนี้ จับขึ้นไม่เหียนะ
หั่นละ อีสานบ้านนา
เหียเพราะลงเกียบนี่ไงพี่ ไม่ทราบไง
งมปลาอ่องลองอ่องลอง
เอาไปหนึ่งเขาก็ได้
เออ
พ่อตาแพง
หนึ่งเขาก็
พ่อตาแพงแก้วชิ้นมือนี่ มาหาปลากินสวย
โอ้มีตัวเดียวเลยมั้งเนี่ย
มีตัวเดียว อ้าว
รู้ถึงนะ ตัวนี้แล้วนะ
เอามีแต่ปลาอันสบายหันบ่ ปลาดุกบ่มี
อืม รู้เห็น
เนี่ย
มันอยู่ต่ำคนตัวเป็นแกน
โอ้มันสิมาอยู่ในเหอะพุ่นบ่เหอะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไม่ยันเนาะ
อยู่ในป่าผักบุ้ง
อยู่ในห้อง
เนาะ ต้องผู้หนึงไล่ทั้งนั้นแล้วผู้หนึงเอาแหว่านตวดเนาะแม่นบ่
โอ้นี่มันดุก <laughs> ดุกจัง
แม่นอยู่บ่ ใส่ล่ะ
วานปลาสวาย
โอ้
เอาตัวเดียวเนาะ
กับปลาดุกบัดนั้นตัว
เอาเอาของเราหลายเลยตัว
เออเอาตัวเดียวซุมแล้วปลาสวายเอาห้าวขึ้นรถ มันติดอยู่บ่ปลาสวาย
บ่ปลาสวายบ่ถือนะถือตัวเดียวนี่แล้วนะ
ฮะ บ่แท้นั่นน่ะ
อืม
โอ้
เอาถังมา วานปลาสวายปลาดุก
ทางมาจังได
ถังมาตัวคอยอยู่ <laughs> ตัวใหญ่
ทางไปใส่ป่า อืม เฮ็ดได้ข้อยสิใส่ได้บัดนี้ว่าสิเฮ็ดเป็น วีขึ้นมาใส่นี่โลดบ่
วิ่งวิ่งไปบ่ได้แล้วตัวใหญ่กำมาหุงเนาะ
อืม
เอาถังมา ถังมาถังมา
ย้อนทางลงไปบ่
อืม นี่ดูเราซะบ่ อ๋อ
อืม ขนาดอยู่ในสายหากินยากเนาะ
โอ้ยเนี่ย
ยากตัวพุ่นว่าอันว่านก็บ่ถูก กำโซ่อยู่ตาตากำโซ่ด้วย
โอ้เอา
อ่าอ่ากำโซ่ด้วยยกยกขึ้นมายกขึ้นมายกปลายกปลา
มันสิหลุด
เออได้แล้วได้แล้ว
บ้านของเราอีกอยู่
อืม บานรถบานอีกบาทนึงเพราะว่าพี่ลัญญากลับมาแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นยากมากวะ
อือ
เอา
โอ้โหมันขึ้นมานี่แม่เออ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 สิ
เอาไว้วะ
ไหว
คนตกนั่นนี่ซะ
เอาบานอีกบาทนึง เอาปลาสวายรถบัดนี้นี่
ลูกเราไปลาบนี่ก็ไปลง
แม่น เดี๋ยวสิไล่ให้ไล่ทั้งสี่ให้
แล้วสิย่างแบบรถ
ฮะ
สิย่างแบบรถบ่หวาน
เออเออ สิไล่มันไปให้
จังกะสวย อยู่แถวว่าถูกว่าใหญ่ปานนี้ลูกรัสเซียก็ได้ ว่านี่แล้วมันกินปลาน้อย ลูกรัสเซียเนาะ
ฝนก็ตกบัดนี้ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ห้าวที่บัดเนี่ย
อืม ห้าวห้าวพุ่นเด้อพุ่น มันสิอยู่ในป่าหญ้าล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ใช่
บาดที่แรกมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าขันตองมันแล้วมันก็ลี่เนาะ
ธรรมดาแล้วเนาะ
อืม
แต่คนยังห้าว ย่านตายกันได้เนาะนี่
<laughs> แต่คนก็ยังย้านคือกันว่าดิ
อืม
มาจับเขาเขาก็แล่นหนีเนาะเนาะ
หาหมองใส่ของเครื่องแล้ว
แม่น
ไหนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่
เดี๋ยวสิไล่ทั้งนี้ไปให้
โอ้โหสุดลูกก็เกีย อู้ มันมีน้ำหมูก็ว่า
ปลานุ่งหลุดในป่าหญ้าผักบุ้ง อยู่ในนี่ล่ะ
น้ำเนี่ย
เฮิบเฮิบ
มันเลยเป็นเรื่องรอบเพียง
แต่แพงเราจะบ้านป่าค่ะ
เสียอยู่ โอ้โห
บ้านป่ากินสวย
โอ้ยวันนี้ป่าซาน้อย ต่ำสี่คนว่าว่า
ป่าอยู่ในสาอยู่ในบ่อเพิ่นเลี้ยงไว้นำไร่นำนา ยาม อยากก็ มาหาไปกิน ค่ะ ปลาสวายเห็นบ่ เอาหว่านบัดนี้บาทเดียวจบ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้า น้องเมย ชาแนล ค่ะพา มา เบิ่งบรรยากาศมา ทงไฮ่ทงนาค่ะ มาหาปลา กินสวยซุ่มกันค่ะ
โอ้โหโอ้โหครับ
ตาแพงแล้วเป็นผู้บ้านเป็นผู้หาปลา เอาตอนออกไปแล้วบัดนี้ ตอนออกจากเฮอะ เอามันบ่อนแล้วตาเอาเฮิบ
โอ้ยฟังอะไร
<laughs> อุ้ยบานแหกะบ่อนกว้างบ่มนจักเม็ดตาเอ้ย
สายหลังหาคน
อืม เอาสะดุ้งยกก็สิได้อยู่ดิเนาะ
โอ้ได้
อืม
น้ำปวด
เนี่ย อันนี้มันบ้านป่าในสา คลิปก่อนๆนั่นเพิ่น ตึกป่าว่านป่าอยู่ในห้วยอยู่ในห้อง ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า ติดบ่
โอ้ถึงแล้ว
ฮะ บ่ติดจักโตบ่
โอ้ถึงแล้ว
ห้าวขึ้นด้วย
เห็นอยู่เห็น แล้วที่ติดตัว นี่อยู่ตัวนึง
<laughs>
โอ้ย
พุ่น
ตายแก้ว
เขาก็มื้นตาในน้ำเนาะเพิ่นเห็นมันก็แล่นหนีนั่นล่ะตาเอ้ย สัญชาตญาณไผมัน
อะไร เดี๋ยว
เออพอสบายบ่
อืม
อืม ตัวเดียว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 
วันนี้อยู่อ่ะ
อืม
วันนี้อยู่บ่ท่าน
อืม <laughs> จ้าปลาดุกยักษ์กับตัวใหญ่เหลือเกินสมชื่อเหลือเกินเนาะ
นี่คือ ปลาดุกรัสเซีย
อืมปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซีย
ซิววัดเท่านั้นคน
กินปลาซิว
ซิวกลางนี้มันหมดเลย
เอาป้อนใส่นี่รถ ป้อนใส่นี่เลย เออ
โอ้เพิ่นข่อยบ่กินเด้อข่อยบ่มองข่อยว่ามันสมเป็นแต่ทั้ง
ผมที่เล่นดิ
มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
สมบ่แซ่บสมบ่แซ่บบ่นัว
กับยังแด้มือนี่
ต้มปลา ซุปหน่อไม้
ต้มปลา
ตำบักหุ่ง
ต้มปลาหยังต้มปลาข้อบ่
ต้มปลาดุกไงปลาดุกยักษ์
ใส่ใส่ตอนปลา
เนี่ยตอนปาก
เนี่ย
บีดอก เนี่ยตอนใหญ่มันฮะ
อย่าเอาหัวแม่
อืม
โอ้ถวยพุ่นถวยพุ่น
นี่นี่นี่
โชว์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 นี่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 ปลาต้มปลา ตักกันดูตักกันดูตักตอนดู ตาแพง
ตักตอน
เราหนู
อันซ่อนกันด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนยังไงแม่บ่แม่น บ่แม่น
ตักตัก
โอ้ยเนาะ
อืม
เออ บุได้บุดบ่ได้กินข้าวบุด
โอ้
บดเบ้ยต้มปลา
มาเด้อ
พุ่นตำบักหุ่งอีกแล้ว กล้วยสุกก็มีพุ่น พ่อดวง อีพ่อดวง
เมื่อเราวันจะมาตัก
หันมาหน้ามานี่ดู
ตักตอนปลาไม่พอ
แซ่บว่ากินข้าว
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
แซ่บคักแซ่บ อืม
สมไข่ปลาครับแซ่บ
สมไข่ปลาก็แซ่บ ไม่กินเขาวอยู่หน้าพ่อเพียนเด้อมื้อนี่ รวมพลังมื้อนี้รวมพลัง
นี่หมี
อย่าขัดใจอ่ะ
รวมพลังสู้
ไปย้ายเด้อ
ๆกินเขาวให้มีพลังเราก็สิออกลงพื้นที่กินข้าวเที่ยงเหรอ